สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป้าเบญจมาศ mp channel นะคะ มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วนะคะ ไปดูน้องวัวกันนะคะ วันนี้เป็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ มาแล้วนะคะ โอ้ มาแล้วนะคะ น้องวัว อุ้ยตัวนี้ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ เวลานี้นะคะ ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ น้องวัวก็จะมาประจำจ้า ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ก็จะเป็นฝูงวัวเดิมๆนะคะ ไม่รู้จะมาจำนวนเท่าเดิมไหมนะคะ มายืนแอบตรงมุมเหมือนเดิมนะคะ มุมเดิม น้องมา น้องมาทุกวันเลยนะคะ เออ วันนี้เป็นวันรอบที่สี่แล้วนะคะ กับฝูงวัวหลังบ้านนะคะ ชมบรรยากาศไปนะคะพี่น้องค่ะ แดดส่องตา ก็มีให้ชมก็ชมเนาะพี่น้อง อู้ตัวเบลเลอร์เลย มาเดินตอนไหน แดดส่องตาพี่น้อง ฮัลโหล โอ้ยตัวนี้ มีเบอร์ติดด้วย เห็นชัดเลย เลขที่เราชอบ มานะคะ มาชมน้องวัวกันนะคะ เขาก็มากินวกวนไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเช้าเขาก็มาตัดหญ้าไม่ได้เอากล้องมานะคะ เขาก็มาเดินอีกรอบนึงไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายน้องวัวค่ะเมื่อเช้า พอทำสวนอยู่นะคะ แดดส่องค่ะพี่น้อง แดดส่องค่ะ แดดแรงมากเลย เปี่ยงเปี่ยงนะคะ ชมน้องวัวต่อนะคะ เออ น้องก็มานิ่งให้ถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็ชมไปเลยนะคะ ก็ยินดีทุกท่านเข้ามารับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จากคนไทยในต่างแดนนะคะ เออ ลมแรงนะคะ แต่ก็เย็นสบายน้องก็จะผ่านไปเรื่อยๆนะคะ มาแล้วก็ผ่านไปนะคะ จะผ่านบ่อย ก็ไปตามขอบเขตเขานะคะ มาหาเลาะกินน้ำละบ้างบ่ตู้มีน้ำ วัวน้องตัวนี้ เกา เกาหน้าเกาตาตัวเอง ด้วยตอไม้นะคะ เขากินอิ่มรู้จะกินยังไงนะคะวัวบางตัวไม่กินเลยนะคะเขาอิ่ม ท้องป่องเลยค่ะ เดินกินไปเรื่อยๆรอบทุ่งนะคะทุ่งที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านู่น หลายรอบทุ่งเลยนะคะ กำลังจะเดินไปไหนกันต่อ ไปก็ไปทางเดิมๆเนาะ เพราะมีแดนเบลเลอร์เลยแดนกว้างขวางนะคะ เออซูมแล้ว บรรยากาศธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะ มือจะสั่นแน่แล้วค่ะเพราะเราตากล้องมาตั้ง เออ บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใส เออกำลังไปกันแล้วนะคะ กำลังไปกันอีกแล้ว วัวตัวนี้รู้สึกจะชอบถ่ายวิดีโอ มาทุกวันนะ เออ มาทุกวันนะ ตัวเบลเลอร์เลยค่ะพี่น้องค่ะ บ่เห็นชัดปันไดแดด ร่ม ก้อนเมฆบังมาแล้วจ้ะแดดจะหยุดส่องไว้ชั่วคราว พูด ผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอามาให้ชมบรรยากาศแบบบ้านๆตามชนบทนะคะ ก็มีฟาร์มเลี้ยงอยู่หลังบ้านนี่ละค่ะ เป็นของเขาไม่ใช่ของเราเราก็ชมได้ ไปกันแล้วนะคะ คลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะจากเบญจมาศ mp channel นะคะก็มีคลิป ทุกวันมาให้ชมนะคะ น้องหมาไม่ให้ถ่ายเราก็ถ่ายน้องวัวนี่แหละค่ะ เวลาจะถ่ายก็เดินเข้าชิดๆกัน เอา ดู ว่า มันจะเป็นกลุ่มใคร ก็ขออภัยนะคะเมื่อกี้แบตหมดค่ะ ก็มาชมกันต่อเลยนะคะ ธรรมชาตินะคะ มาไปทุกวันเด้อน้องวัวเอ้ย ไปหมดหรือยังเอ่ย ไปกันหมดแล้วนะคะ เลาะแถวนู้นแล้วค่ะ แถวตรงที่ ชอบวิ่งตื่นตรงนั้น ลมแรงแรง ก็เป็น แบบบรรยากาศบ้านๆนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching my channel. มาทางนี้ก็เหลี่ยมตา น้องวัวก็มาเรื่อยๆค่ะ มาทุกวันนะคะ อันนี้ก็เป็นประจำของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ